สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามารีวิวเชิงเปรียบเทียบถึงอีกหนึ่งเสื้อยืดที่ผมคิดว่าเท่าที่ผมเคยลองมาทั้งหมดหลายๆแบรนด์หรือหลายๆเจ้า อันเนี้ยเป็นหนึ่งในเสื้อยืดที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถหาซื้อได้ในตลาด แล้วก็ 1. สมราคา 2. จับต้องง่าย 3. ไม่ต้องกลัวพังหรือว่าไม่ต้องทนุถนอมมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าดูแลรักษาง่ายมากนะครับอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นเลย นี่ก็คือเป็นเสื้อยืดธรรมดาธรรมดาปกติธรรมดานี่แหละที่เราใช้ไปใช้มาแล้วก็จะเห็นว่ามันย้วยมันหมองง่ายนะครับนี่อันนี้ก็เป็นเสื้อยืดของผมเองนี่แหละก็คือจริงๆแล้วเราก็เอาไปใส่เที่ยวข้างนอกทั้งเป็นตัวนอกที่เป็นเสื้อยืดสีขาวเองหรือว่าใส่เป็น layer ข้างในเวลาเราใส่เสื้อคลุมทับอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าหลังๆพอสีเริ่มหมองวัฏจักรเสื้อยืดสีขาวผมจะเป็นแบบนี้นะก็คือพอเราใส่ไปสักพักมันเริ่มหมองหรือเริ่มเป็นขุยขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะเริ่มเอามาใส่นอนนะครับอันนี้ก็คือเป็นวัฏจักรของเสื้อยืดของผมเองก็ชีวิตมันก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ตัวนี้ก็คือใส่นอนนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเสื้อยืดขาวเนี่ยมันจะหมองง่ายแล้วก็ด้วยความที่มันเป็น cotton เนาะจริงๆปกติแล้วเราก็จะใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเป็นขุยขึ้นมาพอเริ่มเป็นขุยเราก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มไม่ค่อยเนียบแล้วเริ่มหมองแล้วเราก็จะเปลี่ยนหน้าที่มันเอามาเป็นเสื้อนอนแทนนะครับแต่ว่าอย่างตัวนี้นะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ให้ทุกคนฟังนี่แหละตัวนี้คือ Uniqlo U AIRism Cotton Oversize จะเป็นทรง Oversize นิดนึงก็คือตัวที่ผมใส่อยู่นี่แหละทุกคนก็จะเห็นว่าอันเนี้ยผมใส่ไซส์ M ก็คือตรงไซส์เลยปกติไหล่ก็จะตกนิดนึงแต่ว่าที่ผมชอบเลยเนี่ยคือใช้ไปสักพักแล้วมันไม่หมองทุกคนมันยังให้ความรู้สึกว่ามันเหมือนใหม่ตลอดเวลาและอีกอย่างหนึ่งก็คือคอเขาเนี่ยจะไม่ค่อยย้วยทุกคนที่ผมก็ใส่มาสักพักแล้วก็ไม่ย้วยเหมือนกันนะครับทุกคนเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกคนจะสังเกตได้เห็นถึงสีที่มันแตกต่างกันก็คืออย่างอันนั้นพอมันเริ่มหมองๆมันก็จะแบบคล้ำๆแล้วก็ไปทางเหลืองๆนิดๆนะแต่ว่าอันเนี้ยเราจะรู้สึกว่ามันขาวและเป็นขาวที่ใหม่อยู่ตลอดเวลาเนาะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้พูดอีกถึงหนึ่งเรื่องเนี่ยก็คือเรื่องของเทคโนโลยี AIRism ทุกคน AIRism เนี่ยเขาจะเป็นเทคโนโลยีจาก Uniqlo ที่เขาทำให้เสื้อยืดเนี่ยใส่สบายระบายอากาศได้ดีส่วนตัวพื้นผิวของเสื้อเนี่ยมันจะมีความเรียบลื่นแล้วก็พอเราใส่เนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าเย็นกว่าเสื้อยืดปกติตัวอื่นทั่วไปอย่างตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนมองเห็นเลยเนี่ยผมลองพลิกๆให้ดูก็จะเห็นถึงความที่มันมีความเรียบลื่นแล้วมันมีความเงาอยู่ในตัวนิดนึงเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นผ้า cotton ที่ผสานกับเทคโนโลยีของ AIRism เข้าไปนะครับทุกคนซึ่งเอาจริงๆหลังจากที่ผมได้ลองเสื้อยืด Uniqlo U AIRism Cotton Oversize Tee ตัว Oversize ตัวนี้จริงๆแล้วผมมาใส่มาประมาณผมว่า มีปีกว่าๆถึง 2 ปีแล้ว ครั้งแรกที่ผมใส่เนี่ยผมรู้สึกเลยว่าเสื้อยืดใส่สบายแล้วก็เย็นนะครับเหมาะกับเวลาที่ใส่แบบสมมติอย่างเงี้ยช่วงนี้แดดร้อนๆอย่างเงี้ยเวลาที่เราจะต้องไปทำ activity กลางแจ้ง หรือเรารู้ว่าวันนี้เราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่แค่ในห้องแอร์แล้ว ผมจะเลือกใส่ตัว AIRism เนี้ยไว้ก่อนเลยยืนพื้น แต่จริงๆแล้ว AIRism อ่ะเขาไม่ได้มีแค่เสื้อยืดนะทุกคนเขามีหลายแบบเลยเขามีเสื้อกล้ามเขามีเป็นเสื้อยืดที่เป็นทรงที่ไม่ได้ oversize ก็มีเหมือนกันทุกคนลองไปเลือกดูกันได้ แต่ว่าวันนี้ที่เราเอามาเลือกให้ดูก็คือเป็นทรง oversize เพราะว่าเอาจริงๆแล้วส่วนตัวผมใส่ทรง oversize เยอะสุด เพราะว่าหนึ่งเลยคือผมชอบว่ามัน match look ง่าย เวลาเราใส่เสื้อยืดกับกางเกงแบบเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราใส่เสื้อยืดปกติธรรมดา มันก็จะเป็นทรงธรรมดา แต่ว่าพอมันเป็นทรง oversize เนี่ยเรารู้สึกว่ามันพิเศษนิดนึง มันพิเศษกว่าเสื้อยืดตัวอื่นทั่วไป เพราะว่าพอมันมีทรง oversize มันก็ทำให้เราแต่งตัวแล้วก็ match look ได้ง่าย แล้วก็ทำให้ outfit ของเราเนี่ยดูแฟชั่นขึ้น ดูแบบว่า in trend ขึ้นประมาณนี้นะครับทุกคนอีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมชอบสำหรับเสื้อยืดตัวนี้เนี่ยคือความยาวเขาไม่ได้ยาวมากทุกคน เวลาเราปล่อยเสื้อออกนอกกางเกงเราก็ยังรู้สึกว่าตัวเสื้อเนี่ยไม่ยาวไปนะครับ รู้สึกความยาวพอดีก็คือความยาวเขาโอเคอยู่นะครับเนี่ยคือหนึ่งในเสื้อยืดที่ผมรู้สึกว่าสมราคาคุ้มราคาแล้วก็ซื้อง่ายแล้วก็สามารถ mix and match ได้หลายลุคเนี่ยครับทุกคนถึงแม้ว่าเราจะใส่เสื้อคลุมทับ เราก็สามารถใช้เป็น layer ด้านในได้เหมือนกันนะครับ AIRism ซึ่งข้อดีเลยเนี่ยก็คือใส่เป็นตัวนอกเองก็ได้ ใส่เป็นตัวในเองก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเย็นแล้วมันระบายอากาศได้ดี พอเราใส่เป็นตัวในเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกอึดอัด หรือแม้กระทั่งอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวผมนะ เท่าที่ผมได้ลองใช้มาเนี่ยประมาณปีกว่าๆถึง 2 ปีเนี่ยผมรู้สึกว่าผมอะใส่ตัวเนี้ยเป็นตัวข้างในบ่อย เพราะว่าหนึ่งเลยอากาศเมืองไทย ถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวนอกด้วย ผมใส่แจ็คเก็ตทับ หรือผมใส่พวก overshirt หรือเป็นอะไรอย่างนี้ทับเนี่ยเวลาเราเหงื่อออกมันจะสามารถซับเหงื่อเราได้ดี แล้วทำให้เราเนี่ยไม่ได้รู้สึกอึดอัดระหว่างวัน อันเนี้ยก็คือหนึ่งในสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเทคโนโลยี AIRism เนี่ยเข้ามาช่วยตอบโจทย์กับการใช้งานจริง ๆ ในการใส่ในสภาพอากาศร้อนๆแบบบ้านเรา อันนี้เป็นหนึ่งข้อดีเลยที่เราชอบมากเกี่ยวกับ AIRism นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราใช้มาประมาณปีกว่า 2 ปีเนี้ย เอาจริงๆ ถ้าเกิดให้พูดนะ ผมมีเสื้อยืดอันเนี้ยสีขาวเนี่ยประมาณ 3 ตัวนะครับ <laughs> ก็จะเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยเพราะว่าเอาจริงๆแล้วผมเป็นคนที่บางวันเราก็จะใส่แค่นี้ บางวันเราก็อยากจะ layer ทับ มันมีช่วงจังหวะที่เราใส่ติดต่อกัน ใส่วันนี้วันรุ่งขึ้นเราก็ใส่อีก แต่ว่าใส่ในหลาย ๆ แบบ เพราะฉะนั้นมันจะสามารถ matching ได้หลากหลายสไตล์มากเลย แล้วก็ที่ชอบเลยก็คือทรงไม่ย้วยทุกคน ก็คือพอเป็นเทคโนโลยี AIRism เนี่ยมันเหมือนมันเป็นผิวที่เรียบลื่นอ่ะ ต้องบอกว่าเย็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือรีดให้เรียบได้ง่ายนะครับ ถ้าอย่างตัวนั้นเนี่ยเราจะสังเกตว่าเวลาเราพับหรือเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยมันก็จะมีรอย crease ของมันอยู่ที่เวลาเรารีดทีนึงอ่ะก็อาจจะต้องเสียเวลาในการรีดมากกว่า แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเนื้อผ้ามันมีความเด้งอยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็มีความที่แบบไม่ได้ยับง่ายเท่าตัวนั้นนะทุกคนเวลาเรารีดคืนตัวเมื่อกี้เห็นไหมเวลาผมขยับไป มันก็จะมีความยับ แต่พอ เอามาจับหรือเอามารีดให้มันคืนตัว มันสามารถเรียบได้ง่ายมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบในเสื้อยืดตัวนี้นะทุกคน ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้ผมให้คะแนนนะ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเสื้อยืดธรรมดาเนี่ยเราอาจจะให้เป็น average ไว้สัก 6.5 ถึง 7 แล้วกัน ก็คือไม่ได้มีอะไรโดดเด่น แล้วก็อายุการใช้งานที่มันน้อยกว่านะ แต่ถ้าเกิดว่าให้ Uniqlo U AIRism Cotton Oversized Tee เนี่ยให้ 9.5 แล้วกัน เพราะว่าเอาจริงๆแล้วผมตัดไป 0.5 เพราะว่าอาจจะมีบางคนที่ไม่ได้ชอบทรงที่เป็น oversize แบบนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วในส่วนตัวความคิดผมอะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ชอบที่เป็น oversize อะจริงๆลดไซส์ได้ด้วย ซึ่งอาจจะทำให้ 0.5 นั้นมันหายไปกลายเป็น 10 ก็ได้นะทุกคน ลองดูครับทุกคนว่าทุกคนชอบ matching styling แบบไหน จริงๆแล้วนอกจากสีขาวเนี่ยเขาก็มีอีกหลายสีที่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถ match look ตามความต้องการของแต่ละคนได้ จริงๆส่วนใหญ่เนี่ยสีขาวผมมี 3 แต่ว่าสีอื่นเนี่ยผมก็มีเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ใส่เยอะเท่าสีขาวถ้าเกิดให้พูดตามตรง แต่ว่าเราก็ใส่ในวันที่เราอยากใส่เสื้อยืดสีๆเราก็ match look อยู่บ่อยๆนะครับ ก็จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าตอบโจทย์ราคาดี แล้วก็คุ้มค่า ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลองเนี่ยแนะนำเลย อันนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเสื้อยืดอีกหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกว่าเป็นเสื้อยืดที่ดีเลยนะครับ เป็นเสื้อเรียบๆง่าย ๆ ที่ไม่ธรรมดา แล้วก็ใส่ได้หลากหลาย match ง่าย แล้วก็มีหลายสีให้เลือกด้วยนะครับทุกคน อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือดีไซน์ที่เขาเป็น timeless แล้วก็คลาสสิกดีนะครับ ใส่ได้บ่อยๆ ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแต่ก็ยังดูใหม่อยู่นะครับ ด้วยทรงที่เป็นแบบ oversize นิดๆ แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีเนื้อผ้าของเขาก็ได้คุณภาพเหมือนกันนะครับ ทั้งทอแน่นได้เป็น cotton 100%ความหนาก็กำลังพอดีแถมใส่ได้หลายโอกาสมากๆนะครับ อันนี้ก็ชอบมากๆนะทุกคนสำหรับ Uniqlo U Cotton Oversize Tee นะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีก็ลองไปดูกันได้ครับจาก Uniqlo นะทุกคนก็จริงๆ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ Uniqlo นะครับ แล้วก็จะต้องบอกว่าใช้มานานแล้ว แล้วก็ดีใจที่มีโอกาสมารีวิวให้ทุกคนฟังเป็นคลิปเต็มๆ เกี่ยวกับเสื้อยืดตัวนี้ เพราะว่ามันใส่ดีจริงๆ ทุกคน ก็ใครสนใจยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับทุกคนคลิปนี้มีเท่านี้ครับทุกคนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ